การทำงานประจำเป็นเพียงเป้าหมายระยะสั้นไม่ใช่เป้าหมายระยะยาว ซึ่งลักจะบอกว่าใครที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือร่ำรวย งานประจำเป็นเพียงเป้าหมายระยะสั้น ห้า ปี สิบ ปี เพื่อให้เราได้สามารถเก็บเงินก้อนหนึ่งก้อนแรก เพื่อเอาไปต่อยอดความฝัน ไม่รู้แหละว่าคุณจะเอาไปทำธุรกิจไหนแต่ลักจะบอกเลยก่อนเลยว่า จะเป็นธุรกิจใดก็ตามแต่เวลาเราโตในวันข้างหน้าจะเป็นนายคนเราต้องเรียนรู้การเป็นลูกจ้างมืออาชีพก่อน เพราะฉะนั้นทำไมลักถึงบอกให้น้องๆที่อยู่ในช่องหนึ่งบอกว่าไปทำงานก่อน ห้า ปี สิบ ปี เป็น management trainee มีเงินเดือนเกินครึ่งแสนได้ตำแหน่ง manager ได้เร็ว ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้ไง การเป็นลูกจ้างมืออาชีพแล้วเวลาคุณสเกลหรือออกมาทำของตัวคุณเอง คุณจะได้เข้าใจลูกน้อง เพราะฉะนั้นลักจะบอกอีกทีว่าการทำงานประจำเป็นแค่เป้าหมายระยะสั้น ถ้าใครอยากจะออกมาสร้างชีวิต คุณต้องเริ่มศึกษาตัวเองและพัฒนาตัวเองจากภายในและวันหนึ่งคุณจะเกิด question กับตัวเองแล้วเริ่มมาหาเขาว่าจะต้องไปหาใครจะต้องไปศึกษาที่ไหนจะต้องไปปรึกษาใครถึงจะสามารถออกมาสร้างชีวิตได้ ซึ่งนะคะถ้าใครกำลังเป็นแบบนี้คุณมาเจอช่องลักคุณไม่ได้ไปเจอโดยบังเอิญ คุณกำลังตามหาความสำเร็จอยู่และให้ติดตามช่องนี้ไว้ ลักจะเอาข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆและรวมไปถึงนะคะ motivation ดีๆมาเสิร์ฟคุณทุกวัน วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ